เฮ้ย เฮ้ย ปลาโดดออกว่ะ สงสัยถืกฝูงมันอีกแน่นอนเลยนี่
ปลากระบอก ไม่ข้างมันบอก ปลากระบอกมันอ่อนนะ แต่เพิ่นเอง
แหถี่เด้นี่ 2 เซนเนี่ย เอาโต 2 เซนมาเด้นี่ โตแหถี่เด้นี่ ก็เบิ่งว่าปลานิล ปลานิลโตส่ำนิ้วก้อยนี่ก็ติดขึ้นมาแล้วนะ <laughs> เอ๊ะ คือบ่ดิ้นวะรอบนี้ ปกติมันต้อง เฮ้ย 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 บ่ดิ้นวะ นี่ บ่ดิ้น เอ้า อิหยังตกน้ำปุ้มเลยเมื่อกี้นี่
เสียดายเมื่อกี้พ่อกับลูกมา เขาไปไล่พ่อกับลูกออก
โอ้ รอบนี้ยังบ่เท่าเมื่อกี้
เราเอาไป พ่อกับลูกกลับบ้าน
เมื่อกี้ได้หลายกว่านี้อีก อุ้ย หลายตัวนี้
ปลาขาวเอาวะ ปลาขาว
ไปเลย ไปเลย แดดเดียว แดดเดียว
โอ้ย มันเลย เสียดาย เอาวะ เลือกเอาเนาะ
เลือกเอา มาหลายก็บ่ต้องเอาดอก เหยียบ เหยียบเสา เหยียบปลา
2 ทุ่ม
โอ้ย
8
อันนี้มันเว้นคักกว่านี้เนาะ นี่เขามายามมื้อคืน
ปลามันอยู่ขอบแล้ว ปลามันอยู่ขอบ เขาเจ้าใส่
แต่ ครับ ไหน
อ๋อ นี่ อ๋อ นี่
บ่ เสาเบิ่งนี่ เสาที่เขาใส่ไว้ อี เฮ้ย เออ โอ้โห เฮ้ย ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว กล้องมาถ่ายเบิ่ง นี่ นี่ ปลากระบอกพร้อมนี่ โฟกัส โฟกัส เอา ไอ้พื้นนี่มันบ่เพียงกันเด้อเสา เสา พื้นบ่เพียงกันเด้อ ฟ้าวจับเอาเด้อปลาเด้อ พื้นบ่เพียงกันเด้อนี่ พื้นมันเป็นลาบๆ เอ้ย มันเป็นเอียงๆ เอียงเป็นมนๆ พื้นมันเป็นมน
ตัวใหญ่กว่าเลย
จกเอาตัวใหญ่กัน บ่ได้ก็คักมื้อนี้ พี่ อู้ ปลากระบอกสองตัว ตัวพี่อีกตัวหนึ่ง เอาหยิบ เอาให้เบิดเลยนั่นน่ะ กรอบเอาเลย โอ้ กูถิ่มปลาแล้วเสาคนนี้ นี่
ปลากระบอกไปแล้ว ปลากระบอกไปแล้ว สลัด สลัด
สลัดยังแต่ขนาดบ่สลัดยัง <laughs> ตกน้ำก็ไปแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> เออ ขนาดบ่สลัดยังไปเลยนะ เอา
สาวอยู่ตรง
เนี่ย เขาให้มาหาปลา บ่ได้มาหาผู้สาว
มันเอาไปซื้อเขา เอาไปซื้อของ
เอา นี่ นี่ จับเอา จับเอานั่นเลย จับเอา เออ ไว้เบิดปลาก็เลย พี่ยังพี่ จุ่มบักใหญ่นึง แม่นเบิดตัวนี้ปลาตัวนี้ เสา เสานี่ตัวใหญ่นี่ นี่ จกเอา เอา จกเอา เออ
ปลานิลคือไป
อันนั้นปลานิล
บ่แม่นปลานิล โอ้ย มันไปใส่เงิน
ไปแล้ว <laughs> เสาสุดปลานี่จิ้มมาเลย จับเบี่ยงโซ่ไปก็ไป ไปนำโซ่นะ เอา
โอ้
เออ
โอ้
เออ โอ้ เสือกตัวนี้มัน เสือกตัวนี้มันยาว
บ่ได้เอาแหหน่อยมาเนาะ
เอามาเฮ็ดหยัง น้ำเลิกไปดิ บ่ทันปลาดอก
หวานพวกฟองปลาอยู่
มันบ่ทันปลา น้ำเลิก แหน้อยมันสำหรับหว่านน้ำตื้น เฮ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า หนักแห หนักแห รอบนี้คือว่า เฮ้ย ชุบ อุ้ย นี่ นี่ เอา นั่งลง
โอ้ ปลากระบอก
ว่าน่ะ
ตาม
บ่แม่น
นี่
อันนี้บ่แม่นปลากระบอก อิหยังวะ เขาเอิ้นปลาอิหยังวะ จำชื่อบ่ได้วะ โอ้ พี่ปลานิลหลายอยู่พี่
สามขึ้น สามขึ้น
เอา
เปิดเอา โอเค
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้โอเค นี่เลียนแบบลูกสาว ลูกสาวว่าโอเค พ่ออาบน้ำก่อนนะ โอเค
เอา จกเอาบัดนี้ นั่นน่ะปลากระบอก ปุ๊บ นั่นน่ะตัวใหญ่เนี่ย หยิบเอาเลย <laughs> ค่อยๆ สั่นออก
ลุกขึ้นเลย ตัวน้อย
ตัวน้อยหลายเนาะ โอ้ ลูกปลาตัวนี้
ปลาตัวหนึ่ง 1,500 ตัว